สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ โอเค วันนี้นะครับจะมาพยากรณ์คนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ซึ่งเป็น วันวาเลนไทน์นะครับก็วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 ของคนราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรมาติดตามและฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องดูจุดกำเนิดของเรากันก่อนนะครับก็คือตนุราศีสิงห์อยู่ตรงนี้นะครับทั้งราศีและลัคนานะ ทีนี้ เราต้องดูตัวตนกันก่อนนะครับว่าตัวเราเนี่ยรู้สึกยังไงในวันนั้นนะครับก็คือดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวดาวประจำตัวขณะนี้โคจรอยู่ในราศีกุมได้ตำแหน่งประนะครับ ประเนี่ยหมายความว่ามันไม่แน่นอน หมายถึงว่ามันมีหลายคำพยากรณ์นะครับหนึ่งคือความไม่แน่นอนของความคิดความอ่านของเราเนี่ยนะครับ คือมองคนไม่ขาด ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับแต่มันดีอย่างหนึ่งคือเรื่องคู่นะครับ ตนุปัตตนิเป็นประแปลว่าตัวเราเนี่ยยอมซึ่งคู่โอ้มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าคนราศีสิงห์เนี่ยอีโก้เยอะศักดิ์ศรีเยอะดังนั้นเนี่ยจึงไม่ค่อยก้มหัวให้ใครหรอกไม่ค่อยจะตามใจแฟนสักเท่าไหร่หรอกแต่คราวนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะเดือนแห่งความรักหรือเปล่านะครับวาเลนไทน์เนี่ยคุณก็เลย1 เดือนเนาะที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยคุณก็จะยอมอ่อนให้คู่นะครับแล้วมันไปอยู่เรือนคู่แปลว่าเราเนี่ยอ่อนกำลังนะครับในเรือนคู่แปลว่าคู่เขาเข้มแข็งกว่าเรานะครับดาวปัตตานีไปเรือนจตุภะเห็นไหมครับ มันแบบเกิดความสำเร็จในตัวตนของเขาดังนั้นเนี่ยยังไงเขาก็ชนะแต่ยังหมายถึงคู่ศัตรูได้ด้วยแต่เราจะไม่พูดถึงเพราะว่าเราจะพูดถึงเรื่องของความรักเท่านั้นใครอยากฟังรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ให้ ย้อนกลับไปฟังได้นะครับ ผมเคยพยากรณ์เดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วนะครับ2516เนาะก็ย้อนกลับไปฟังจากคล้ายๆกับคลิปนี้ กราฟิกแบบนี้แหละครับแต่มันจะเป็นรูป โลโก้ของคุณอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ราศีเนาะโอเคทีนี้นะครับ ตัวเรากุมกับดาวศุกร์ไม่อยู่ดวงเดียวดาวศุกร์มาเพิ่มกำลังให้คุณเพราะเป็นดาวคู่สมพลดาวอาทิตย์มีกำลัง6ดาวศุกร์มีกำลัง21รวมกันเป็น27นะครับก็เลยทำให้ความเข้มแข็งขึ้นตัวคุณก็เลยโอเคอย่างน้อยก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบ พลังหายซะขนาดนั้นนะครับดาวศุกร์ยังมาช่วยอยู่นะครับ แล้วก็อยู่ในเรือนปัตตานีดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันกัมมะกับเจ้าเรือนสาชาสาชา ปัตตานินะครับก็หมายถึงว่าตัวเราเนี่ยจะมี คือคุณเนี่ยจะมีคนเข้ามาแน่นอนนะครับแล้วจะเป็นพัฒนาเป็นคู่ในอนาคตได้ด้วยนะครับและมาจากเจ้าเรือนกัมมะด้วยกัมมะแปลว่าการงานแต่เราจะไม่ทายตรงคำว่าการงานแต่มันหมายถึงปัจจุบันกรรมนะครับหมายถึงการเลือกการตัดสินใจและการกระทำของเราด้วยพอไปอยู่ในเรือนปัตตานิแปลว่าเราก็จะเลือกเขามาเป็นก็เรียกอะไรมาเป็นคู่ครองที่ทำให้ มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นเวรกรรมเป็นบุพเพกันนะครับคำว่าเวรกรรมอย่าเพิ่งคิดไปในทางอกุศลกรรมแต่มันหมายถึงกุศลกรรมก็ได้อกุศลกรรมก็ได้อยู่ที่ว่าคุณคบกับเขาแล้วอ่ะคุณมีความสุขหรือไม่หรือไม่มีความสุขนะครับอันนี้คือมันจะตอบได้ทีหลังแต่อันนี้หมายความว่า มันจะต้องมีเวรมีกรรมผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วหรือชาติก่อนๆจนแบบร้อยชาติพันชาติเนี่ยคุณจะต้อง มาเจอเขานะครับจำไว้อย่างหนึ่งว่า มนุษย์เราเนี่ย เขาเรียกว่าในความเชื่อในทางศาสนาเนาะก็หมายความว่า เวียนว่ายตายเกิดร้อยชาติพันชาติเจอคนมามากมายมีคู่มามากมายแต่จงจำไว้ว่าเขาจะมาบุพเพกับตัวเราเนี่ยในชาติเนี่ยได้หรือไม่อยู่ที่ว่าเขาเกิดเป็นคนหรือเปล่าหนึ่งนะครับหนึ่งเกิดเป็นคนหรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ยทำบาปไปเยอะบางทีอาจจะไปเกิดเดรัจฉานหรือบางคนทำบุญไปเยอะไปเป็นเทวดาอย่างเงี้ยครับทำให้ไม่เจอกันเข้าใจไหมครับแต่คืออย่าไปสัญญานะเพราะไม่งั้นคุณจะได้คู่กับที่เป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะครับเหมือนงูเก้งก้องเหมือนแม่เบี้ยพวกนี้ครับ ดูตัวอย่างไว้เลยว่านั่นคือการสัญญาไว้ในชาติที่แล้วแล้วมาผูกพันกันชาตินี้ คือเขาเรียกว่ามัน ดวงไม่สมพงษ์กันอ่ะเพราะว่าคนหนึ่งเป็นคนคนหนึ่งเป็นสัตว์มันไม่ใช่ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นหลักข้ามสปีชีส์ไปเลยมันเลยไม่โอเคมันไม่สมหวังนะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยให้เราเลือกถึง เรื่องคู่ให้ดีๆใครที่ไม่ต้องการมีคู่ก็ดีไปตัวคนเดียวโสดทุกอย่างแต่มันก็มีข้อดีข้อเสียนั่นแหละคนที่มีคู่ก็มีข้อดีข้อเสียเนาะอย่าลืมว่าการดูดวงคู่เนี่ยยากมากเพราะเราต้องดูเปรียบเทียบกันระหว่าง2ดวงนะครับดวงหนึ่งของเราดวงหนึ่งของคู่มาปะทะกันว่า มันคือเขาเรียกว่า หมายว่าดูคู่สมพงษ์อะไรของเขานั่นแหละนะครับก็คือเป็นการเปรียบเทียบดวงสองดวงนั่นเองนะครับประมาณนี้โอเค เรามาดูกันต่อนะครับว่าตัวคู่ของเราเนี่ยปัตตานีเนี่ยคือดาวราหูไปอยู่เรือนสุภาใช่ไหมครับเจอดาวมฤตยูแปลว่าอะไรครับ ในเรือนสุภาแปลว่า อยากได้ความสำเร็จมากเกินไปคู่อ่ะคือแบบเขาต้องการแบบโฟกัสอะไรว่าแบบ ต้องแบบนี้แบบนี้แบบนั้นนะครับเพราะว่าเขาลุ่มหลงมากๆเลยแล้วเล็งดาวเกตหมายความว่าตัวเขาเนี่ยก็ คิดเพ้อฝันเกินไปนะครับจำไว้ว่าคิดเพ้อฝันเกินไปดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่อยู่กับความเป็นจริงดังนั้นเราก็ต้อง เรียกว่า เผื่อใจไว้ด้วย แต่คนราศีสิงห์เนี่ยมักจะแบบทายคนละแบบกับคนอื่นเขาเพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่ง้อคนอื่นเขาไงคือแบบว่าถ้ามีประโยชน์ด้วยคุณก็จะง้อเขาอยู่แต่ถ้าไม่มีประโยชน์ด้วยคุณก็จะไม่สนใจเลยอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังตรงจุดนี้เพราะเรามีอีโก้มีทุกอย่างด้วยแล้วก็จะไม่แบบ ถ้าเขาไม่ตามใจฉันฉันก็ไม่ตามใจเธออย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าหันหน้าออกจากกันเลยครับเบือนหน้าออกจากกันประมาณเนี้ยเลยทำให้แบบ มันสมหวังยากนิดนึงนะแต่คนราศีสิงห์ไม่ได้อาภัพหลักกับคนราศีกุมเนี่ยนะครับที่เล็งกันเนี่ยนะครับ นิสัยจะเป็นคนราศีกุมทั้งหมดนะครับคือคู่ของคุณไม่ว่าจะเป็นลัคนาจำไว้เลยครับไม่ใช่ว่าจะลัคนาไหนราศีใดก็ตามแต่เขาจะนิสัยเหมือนราศีกุมเป๊ะ นะครับ เขาจะได้ราศีกุมมาเยอะเลยทำให้คุณเนี่ยต้องเข้าใจกันด้วยเพราะคุณเป็นแสงสว่างเขาเป็นความมืดมันค่อนข้างแบบ คือตอนแรกผมก็เอ๊ะมันเข้ากันได้ไงมืดกับสว่างอ๋อหยินหยางนะครับราศีสิงห์กับราศีกุมเนี่ยเป็นหยินหยางนะครับหมายความว่าปรับสมดุลทั้ง12ราศีเลย2ราศีนี้เป็นตัวปรับเพราะมันเป็นอะไรครับคือในทางโหราศาสตร์ไทยจะบอกว่าเป็น ภาคกลางวันกับภาคกลางคืนโอเคไหมมันคือความเป็นหยินเป็นหยางอันนี้คือภาคกลางคืนอันนี้คือภาคกลางวันนะครับประมาณนี้มันจะมีการแบ่งด้วยแบบนี้นะครับ ถ้าใครเรียนโหราศาสตร์จะเข้าใจใครไม่เรียนโหราศาสตร์จะงงนิดนึงแต่เอาเป็นว่าประธานแห่งความมืดก็คือดาวราหูประธานแห่งความ สว่างก็คืออาทิตย์นะครับก็หมายถึงว่า เวลาใน12ราศีเนี่ยก็จะมี ราศีละ2ชั่วโมงใช่ไหมครับทำให้เกิดลัคนาได้ไง ก็หมายถึงว่า2ชั่วโมง2ชั่วโมงก็คือสว่างนะครับ2ชั่วโมง2ชั่วโมง2ชั่วโมงไปเรื่อยๆจนถึงราศีมังกรสว่าง แต่ราศีกุมเนี่ยเป็นตัวแทนของมังกรนี่แหละนะครับเพราะเป็นเกษตรอีกเดือนหนึ่งก็เป็นมืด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 มาเรื่อยๆถึงกรกฎมืดไหม ราหูกับกรกฎเนี่ย ที่เป็นดาวจันทร์เนี่ยมันก็คือกลางคืนถูกไหมครับอันนี้คือความมืดอันนี้คือแสงสว่างยามกลางคืนอันนี้คือแสงสว่างกลางวันนะครับอันนี้คือพื้นพิภพเพราะเป็นธาตุดินเห็นไหมครับตามจริงมันมีปริศนาแฝงอยู่นี่ที่โหราศาสตร์ไทยไม่เคยสอนนะครับผมก็รู้เพราะมันเอาไปผนวกกับจีนได้ด้วยนะครับประมาณนี้แต่ขอไม่เล่าในจุดนี้เพราะว่าอยากจะว่านอกเรื่องนะครับเมื่อกี้ก็นอกเรื่องไปนิดนึงนะครับโอเคทีนี้เราถามว่าเราจะ มีความสุขไหมในวันวาเลนไทน์ดูเลยนะครับคนราศีสิงห์ปุตตะเป็นดาวพฤหัสนะครับหมายถึงความสมหวังไปอยู่ในเรือนมรณะอย่าเพิ่งตกใจปุตตะมรณะมันแปลว่าไม่สมหวังก็จริงแต่ดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรอย่าลืมนะครับดาวดวงใดก็ตามถ้าได้ตำแหน่งอย่างดาวเสาร์เป็นเกษตรในเรือนมังกรเนี่ยมันเป็นพินทุบาทก็จริงแต่มันก็ได้ความมั่นคงได้เหมือนกันนะครับนี่ก็เหมือนกันดาวพฤหัสบดีหมายถึงการบริหารการจัดการการแก้ไขต้องใช้ความรู้ประสบการณ์นะครับเพราะว่าความชอบของเราจะต้องคือคุณจะคว้าคนผิดนะเข้าใจไหมครับอย่างเช่น เราไม่ได้สนใจเรื่องของนิสัยแต่ฉันชอบคนสวยคนหล่ออย่างเงี้ยครับคุณก็คว้าเอาคนสวยคนหล่อไปมันก็คือมรณะไงครับปุตตะมรณะแปลว่าความชอบทำให้เกิดความเสียหายแต่ดาวพฤหัสบดีมันแก้ได้ดังนั้นคุณก็ต้องเลือกนะครับดาวพฤหัสบดีหมายถึงการบริหารการจัดการหมายถึงการเลือกครับ ใช้เวลานิดหนึ่งเพราะดาวเสาร์เป็นอริมันก็หมายความว่า คุณทุกข์กับปัญหาเยอะนะถ้าเกิดคุณปล่อยปละละเลยเข้าใจไหมครับมันอยู่มา2ปีครึ่งแล้วเนี่ยสำหรับคนราศีสิงห์เนี่ยปัญหาค่อนข้างเยอะที่มาปรึกษาดูดวงส่วนตัวเนี่ย ดาวพุธเข้ามาช่วยก็มาจากเจ้าเรือนการเงินกระดุมพระอริมันก็หมายความว่า มีเงินก็จ่ายเงินนะครับหรือเอาเงินไปจ่ายหนี้นะครับหรือมีหนี้สินเรื่องการเงินก็ได้แล้วก็มาจากเจ้าเรือน ลาภลาภะอริมันก็หมายถึงว่าเอาเงินไปจ่าย หรือเอาเงินบางอย่างไปลงไปเพื่อให้เกิดโชคลาภมันหมายความว่า มันได้โชคลาภจากปัญหาก็ใช่ไหมครับได้โชคลาภจากปัญหาได้เงินที่ได้จากโชคลาภนั่นแหละมาจากปัญหา เพราะคนราศีสิงห์ได้กระดุมพระกับลาภะเป็นดาวดวงเดียวกันแปลว่ามันดีทั้งคู่มันหมายถึงว่าได้โชคเป็นลาภเขาได้ลาภเป็นเงินได้โชคเป็นเงินนะครับประมาณนี้คือดีที่สุดนะบอกเลยคนราศีสิงห์เนี่ยผมยังคิดว่าเราน่าจะได้บ้างนะครับจะบอกว่าอิจฉาไหมไม่เพราะว่า เราเข้าใจไงว่ามันไม่สามารถเป็นได้อ่ะ ก็ประมาณว่าก็อยากได้แค่นั้นแหละแต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เนี่ยก็เลยกระดุมพระอริก็หมายความว่าตัวคุณเนี่ยระวังนิดนึง ปัญหามันมีทั้งดีและเสียเข้าใจไหมครับปัญหามีทั้งดีและเสียแปลว่าอาจจะเป็นคนม่ายก็ได้แต่คุณจะเอาไหมล่ะนะครับคนราศีสิงห์เนี่ยจะเอาไหมคนม่ายนี่ ผมบอกเลยร้อยทั้งร้อยเนี่ย สัก80ไม่เอามีแค่ 20% เท่านั้นแหละที่จะยอมเอาเพราะว่าคุณจะไม่สมหวังกับเรื่องของความรักเข้าใจไหมครับถ้าคุณเอาคนที่แบบโสดไม่มีพันธะใดๆอะไรอย่างเงี้ยครับหรือแบบไม่ได้เป็นม่ายมาก่อนอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่คนเลือกนะครับ ผมไม่เชื่อหรอกว่าราศีสิงห์จะไม่มีคนเลือกเลยมันก็ต้องมีบ้างแหละ เพราะว่าคนราศีสิงห์ก็มีทั้งคนมีอีโก้และไม่มีอีโก้ถูกไหมครับลัคนาสิงห์แต่ราศีตุลอย่างเงี้ยดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ก็หมายถึงว่าเขายอมทุกอย่างแหละ เพราะว่าดาวอาทิตย์อับแสงแปลว่ามีความเย่อหยิ่งน้อยที่สุดมีความเป็นตัวเองน้อยที่สุดมองเห็นคนอื่นมากกว่าตัวเองเพราะว่าเนี่ยคนอาทิตย์อยู่ที่เนี่ยมองเห็นคนอื่นมากกว่าตัวเองนะครับพี่ผมเนี่ยเกิดลัคนาตุลดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีกันเนี่ยแต่ว่าเขาเป็นคนที่เห็นแก่คนอื่นมากกว่าตัวเองเพราะดาวศุกร์มันรักโลกมันรักสวยมันรักสวยรักงามอ่ะมันรักทุกอย่างที่มันเขาเรียกว่าเขาเป็นคนที่เสียสละเพราะเป็นการแบกรักทั้ง11ราศีเห็นไหมครับนี่คือปริศนาไม่มีใครมาบอกนะครับอันนี้ผมศึกษาเอง เขาแบกทั้ง11ราศีไว้นั่นคือความรักและความยุติธรรมเนาะดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวความมั่นคงผมเสริมให้อีกนิดนึงนะครับความมั่นคงของคุณจะมีไหม ดังนั้นเนี่ยการสมหวังมันพอมีได้นะครับมันไม่ได้แปลว่ามันจะดี 100% แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีเลย ส่วนความมั่นคงคือพันธุนะครับพันธุคือดาวอังคารนะครับดาวอังคารไปเป็นประและราชโชคในเรือนกรรมะความสมหวังอ่ะกระท่อนกระแท่นมีบ้างไม่มีบ้างหมายความว่าแล้วแต่คนนะครับ คนไหนที่แบบเลือกอ่ะเลือกอย่างเช่นเลือกเยอะเลือกมากอ่ะมันก็ไม่ได้นะครับเหมือนใครก็ไม่รู้กำลังพูดอยู่คือเลือกเยอะมากก็ไม่ได้นะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยกำลังนิ่งอยู่ในเรือนกรรมะนะครับแล้วยังเป็นประและราชโชคด้วยราชโชคหมายถึงว่ายังพอได้ไงครับ มันฟื้นทำให้สามารถ ทำได้บ้างแต่อย่างเช่น คือคุณจะสามารถมั่นคงกับคนที่คุณคบได้ในวันวาเลนไทน์เนี่ยได้แค่ครึ่งเดียวจำไว้ว่าอีกครึ่งหนึ่งอ่ะจะได้ไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณต้องทัศนคติที่ดีเลือกคนที่ถูกต้องแล้วคุณจะสามารถมั่นคงได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ